แต่ผู้ไม่เข้าใจเต็มบ้านในเมืองอยู่เวลานี้แทบจะไม่รู้ลูกเล็กเล็กเรียนศีลธรรมโดยประมาณ ก็ไม่รู้ประวัติองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่รู้จะทำอย่างไร องค์พญานาคก็เลยแสดงปาฏิหาริย์ยามกปาฏิหาริย์ขึ้นมาให้เราศึกษา ไม่ได้หมายความว่ามาให้หลง ไม่ได้หมายความว่ามาให้ขอแต่พรเอาแต่ได้ แต่ปู่เขียวขอสื่อแทนจากองค์พระปู่ท่าน
ทะโอมิ สุนา ตุ พุทธสวนากโรอายัมปทันตาธรรมสวนากโรอายัมปทันตา สังฆสวนากโรอายัมพทัน ตา พอจบสักเคธรรมคต ตามบทบาท ทั้งคำอัดคำแปล และคาถา
อ่ะไม้บวงสรวงแจกเลยค่ะ
ขออัญเชิญเทพยดาเจ้า เหล่าเทวา เชิญเสด็จลงมา จากห้อง สวงสวรรค์ ชั้นวิมานทั้งสิบหกห้อง บนชั้นฟ้า เชิญเสด็จลงมาทุกแห่งหน เพื่อมาเป็นมิ่งขวัญในงานมงคล ตามยุคพยนต์แต่โบราณมีนานมา รูปมาพบ นามมาพบจบรำเนา บนยอดเขาโขดเคินเนินภูผา ทั้งก่อแก่งน้อยใหญ่เกลือนภา บนเขียอารามหลวงกะสวงครั้ง ทั้งพญาวาสุครีผู้มีฤทธิ์ อยู่แต่ทิศบุรพาไมสารพ่อปู่ฤาษีผู้มีญาณ ดลบันดาลให้มาช่วยด้วยเถิดนา ครานั้นเทพยดาเจ้าเอ๋ยเมื่อได้ยินพระอัญเชิญที่อยู่ตามรำเนาเข้าคืนเนินภูผา พรางคอยรีบเสด็จลงมา สู่ยังพื้นพระสุธาปัตตภี แล้วเสด็จคอยประทับคอยยับยั้ง เสด็จลงตรงที่นั่งประทับที่เพื่อได้ฤกษ์ได้ใช้ในพิธี ในวันนี้ จะมีงาน ขอ อัญเชิญ เท วา โอมนะโมนมัสการ พระอิศวรนารายณ์ ท่านเท้าจะเสด็จลงมา ทั้งแผ่นฟ้าทั้งแผ่นดิน ทั้งพระอินทร์ทั้งพระพรหม ทั้งพระยมทั้งพระกาลเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ พระภูมิเจ้าที่ พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พญานาคราชณโอกาสบัดนี้อัตมาภาพในนามของลูกศิษย์พระอนุรุทธมหาเถระเจ้า ขอได้องค์การธรณีสารเบิกโค้ง เบิกสารเบิกทวารบานประตู เบิกภูมิเทพเทวา เบิกภูมินาคราชนาคา ขอ เราเทพเทวา ร่วมอนุโมทนา สาธุการพร้อมกัน เธอ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณัง คัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณัง คัจฉามิ ธัมมังสรณัง คัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉา มิ กาย วาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริ จันทรา วิสุทธิเทวาปูเช มิกาย วาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดี